สวัสดีครับ พี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ แสมสาร จังหวัดชลบุรีนะครับ พาเพื่อนๆมาเที่ยว เหมือนเคยนะครับ สถานที่นี้ เหมาะสำหรับคนที่ชอบตกปลานะครับจะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มี บริการพาไปดำน้ำ ตามเกาะต่างๆเนาะดูปะการังดูปลานีโม่อะไรอย่างเงี้ย ก็มาเที่ยวมาเปิด ประสบการณ์ใหม่ๆฮะให้กับชีวิต เปลี่ยนบ้างฮะ จะได้รู้ว่าที่อื่น ก็มี สิ่งดีๆ ที่รอคอยเราเสมอนะครับ วันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดู ด้วยกันครับ ตกปลาหมึกกันนะครับ ที่ตรงนี้ เนี่ยมีไฟสีเขียวให้ด้วยนะครับ ครบเลยนะครับ อีกสไตล์หนึ่งที่ เพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ แนวตกปลาก็ตรงนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ ค่อนข้างมี ภูมิทัศน์ที่สวยงามนะครับพระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วนะครับ อืมสวยงามฮะส่วนด้านหน้าที่พักก็จะเป็นเหมือนสะพานให้คน ที่ชอบตกปลานะครับ มาตกปลาได้ บริเวณสะพานนี้นะ เพราะว่าตรงนี้ปลาหมึกเยอะ เวลาน้ำขึ้นนะครับ ก็จะมีหอยนางรมเยอะเลยฮะเนี่ย ทุกเสาร์ต้องมีหอยนางรม หนาๆเยอะๆเลย แต่ ไม่รู้จะลงไปเอายังไงเนาะ อ่ะไปดูกันต่อครับ สะพานยาวเลยครับ แล้วก็ มีเรือสปีดโบ๊ท ไว้บริการนำเที่ยวไปเกาะต่างๆใช่ไหม เกาะอะไรมั่งเกาะขามเท่าที่รู้มีเกาะขามที่สวยๆเนาะ ที่อยู่ด้านหน้านี่ครับ แล้วก็นี่คือด้านหน้า หน้าสุดนะครับ อืมมีที่เล่นน้ำด้วย <laughs> ครับ อืมอากาศดี ลมเย็นสบาย อืม ชิลๆมากเลยครับ เนี่ยโอ้โหเรือลำนี้ชิลมากเลยนะมี สองชั้นมีสไลเดอร์ด้วยฟับ แน่นอน อ้าวเอาแจกกันคนละอัน จะได้ไม่ต้องแย่งกันนะครับ <laughs> อ่า มีเตาด้วย ครับ ครับก็เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง จะมาตกหมึกให้เพื่อนๆดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ตกได้หรือเปล่าเนาะ เนี่ยฮะ <laughs> เออ น้ำมันก็ตื้นๆเนาะไม่ได้ ไม่ได้ลึกมากนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะลองดูนะครับ <laughs> ถ้าได้ก็ ลาบปากไปแต่ถ้าไม่ได้ก็ อย่าว่ากันเนาะ <laughs> อ่ะ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ มา สูดอากาศนะครับความสดชื่น ในอีก รูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่เคยมาเลย เห็นแต่ พวกว่ามาตกปลาที่นี่ดีอะไรอย่างเงี้ย สวย ไม่เคยมาสักทีมีโอกาสมาเนี่ยครั้งแรกเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวรอชมกันนะครับ ว่าจะได้ปลาหมึก ไหม <laughs> ตกอะไรครับ
ปลาหมึกครับ
อ่า ตกปลาหมึกทำยังไง ใช่ไหมเบ็ดอย่างนี้ อันนี้เราใส่อะไรครับเนี่ย
อันนี้เหยื่อปลอมครับโยกุ้งปลอมฮะ
เป็นเหยื่อปลอมแบบ
สำหรับตกหมึกครับ
เราเราไม่ต้อง
อันนี้จะเก่าเก่าไปหน่อยฮะ
เรา เราไม่ต้องไปเอา อะไรนะ กุ้งเป็นๆ
อ่าครับ อันนี้ปลอมครับหลอกหลอกหมึกหลอกหมึก
แท้ๆ แล้วน้ำมันก็ลงอย่างนี้เนาะมันจะตกยังไงพี่
แต่จะตกลำบากหน่อยครับ แต่จะ ทดสอบให้ดูว่าเขาตีกันยังไงดีกว่าครับ
เขาเรียกว่าตีเหรอ
ตีครับ ตีตีตีปลาหมึก
เออ อ่ะมาขอแบบมือโปรนะครับ
ครับผม
อ่ามาจะได้ จะได้จุดเตาถ่านไหมเนาะวันนี้เนาะ <laughs> ฟับ แล้วก็จะไปตกตรงนู้นเลยทีนี้ อืม
นี่น้ำน้ำมันตื้นจะเอา action ได้ไม่มากครับ
อืม มันไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ใช่เวลา
อ่าใช่ครับ
มันคือเวลาเราคือเวลาเราจะมาตกตกปลาตกหมึกอย่างเงี้ย
คำนวณน้ำผิดพลาดไปครับมัน
มันต้องดูระดับน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าน้ำสูงมันก็จะ ง่ายใช่ไหม
จะง่ายกว่าครับหมึกจะเข้าดีครับ
อย่างนี้อย่างนี้มันจะไม่ค่อยที่จะได้อะไร มันก็เป็นฤดูกาลของวันเนาะ ของวันที่จะได้มา
แต่ช่วงเช้าน้ำจะเต็มฝั่งก็จะง่ายกว่า
เอาเหรอ
ครับผม
อืม อ่ะปกติเขาทำอย่างนี้เหรอครับ แบบหย่อนป๊อกหย่อนป๊อกอย่างนี้เหรอ
เปล่าเอาขยะออก
<laughs> ท่าทางจะได้กินหมูกระทะมากกว่าด้วย <laughs> เออ เออ น้ำไม่ได้ มองลงไปอะมันตื้นมากเลยครับเพื่อนๆ
ใช่ตื้นมากเลยครับ แค่น้ำแค่เอวเอง
จริงๆนะในสายตาผมก็คือที่เนี่ย คนชอบตกปลาส่วนมากจะมาที่นี่
ใช่ครับ
เพราะว่าเพราะว่ามันมันมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าไงล่ะ คือคือมันคือมันเหมาะครับ
อ่า
เหมือนคล้ายๆอ่าวคุ้งกระเบนในในคลิปที่เพื่อนๆได้ดู นะครับ
คือแบบพื้นบ้านครับ แบบว่าบ้านพักแบบบ้านๆแบบวิถีประมงพื้นบ้านเนี่ยครับ
อืม
ใกล้ชิดชาวประมง
อืมใช่ก็ดูอย่างนี้ก็คือ
<laughs> มองหันไปซ้ายก็เรือขวาก็เรือประมงฮะ
ใช่เลยมองข้าง ใช่อ่าเดี๋ยวเจนุชจะลองนะครับ ดูที่ว่า จะได้ไหมเมื่อกี้เจนุชไป <laughs> ค้นคว้าหาข้อมูลใน Google มานะครับ อ่ะมาดูกันฮะ
วะ ไปเรื่อยเลยเลยเลย เอามันอยู่อย่างนี้แหละปล่อยมันอยู่อย่างนี้แหละอืมแล้วพี่จับไว้นะ
อืม โยนไปมันก็ไม่ขึ้นมาเลยฮะ เพราะว่าอะไรมันมันไม่ได้น้ำมันไม่ได้นะครับ
หมึกไม่ได้กินแล้วครับกินหมูกระทะดีกว่า หมูกระทะมาแล้วครับ
<laughs> อ๋อมาแล้วเหรอ
เอาพี่ส่ง
เอาหมูกระทะมาแล้วทีนี้โอ้ย อ่าสวัสดีครับอ่ามาเสิร์ฟให้ถึงที่เลยนะครับเรียบร้อยเลยครับทีนี้ต้องต้องกินหมูกระทะแล้วฮะมีเตามี ถ่านให้เรียบร้อยนะครับ <laughs> ก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเจอกันต่อ อี พี สองนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวลูกกรุงนะครับ อ่า ก็น่าจะต้อง จบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับนะไป